บรรยากาศม้าเหล็ก กันต่อ ค่ายเหมือนเดิม ม้าเหล็กก็จอดเรียงรายกันอยู่
ของรางวัลที่ไม่ลุ้นสามารถรับได้
ม้าเหล็กยุคใหม่หน้าตาก็จะวัยรุ่นหล่อ
ถึงจะได้ค่าอย่างแรกเลยค่ะคือ อย่างที่สอง
หน้าตาแบบนี้ก็มี น่าจะรอสุด
ซูซูกิโก
All this.
like Any
sport
track bike that you're tracking,
so that go for a go for a street naked.
They're a little bit more easy. It's not that you're tracking it every day.
ยังรอเลยนะ อาเจ็ด ตามไปด้วย เก้ามาแล้ว
อาเก้า รุ่นใหม่
เห็นไหม ดูค่ายมาเหล็กหน้าตาหล่อๆ
เป็นไง
สองพายยังเท่เลยนะ เราก็เท่ไม่ออกแล้ว เราขอแค่มาถ่ายรูป โพสเฟซบุ๊กก็พอ มีหลายรุ่นให้เลือก เรื่องของ ม้าเหล็ก เสียงมันเจ็บ ขับสบายนะ ตัวลุย ม้าเหล็ก ฝรั่งชอบเลยนะ
วิ่งกันให้ฟัง
ค่ายอะไร เห็นไหม ม้าเหล็กเหมือนกัน แต่เป็นม้าเหล็กซุ้มเล็ก เราก็เดินต่อไป